เอาละครับก็ขอสวัสดี เอ้ามันติดอะไรเน็ตมันช้าต้องขออภัยด้วย โอเคนะผมอยู่นี่ในเกม Minecraft ใน Server Mineplex นะผมในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Game โอเคมันวิ่งกันหมดแล้ว วิ่งกันหมดแล้ว หมดแล้วอะมีกล่องไหมไม่มีวะพี่ครับ พี่ครับไม่มีกล่องเลยครับ วิ่งไปเลยครับ จังหวะนี้วิ่งอย่างเดียวครับ หวังว่าคงจะไม่มีใครตามมานะ เนี่ยอะไรเงี้ยฮะเออดีจริงๆเลย ไม่มีนะไม่มีใครตามมานะ alright ไปเก็บของ ฟาร์มเลยจังหวะนี้ฟาร์มเลยฟาร์มเลยบ้านนี้ก่อนในบ้านนี้ก่อนชึบมีเปล่ามีของไหมอาวุธ oh shit มีมีนะฮะ เอ่อเกาะอู้อู้อาหารเยี่ยม มีอะไรไหมรองเท้าโอ้เยี่ยม เออ อุ้ยมากันเยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไหววะ ไม่รู้ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วท่านผู้ชม วันนี้ต้องไปลัดคีปหน่อย ไปคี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 ป คีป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  อ่า โอ้โหเรียบร้อยสองตัวร้อยอีอีจุ๊บจุ๊บ <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้โหได้เยอะมากเลยฮะกางเกงโอ้ชุด โอ้หมวก โอเคอู้ดาบเหล็ก <gasps> What the fuck What the fuck Oh shit โอ้โห อะไรเนี่ย เก็บไปให้หมดนะไม่ไม่จำเป็นก็เก็บไป เอออาวุธนี่เก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการ ไอ้นี่เกิดขึ้น เก็บของเลี้ยงเลี้ยงของก่อนตอนนี้ อะไรไม่เอาอันนี้ไร้สาระเอาไปเฮ้ยเดี๋ยวจะเก็บโซ่ที่ดีก่อน เก็บอันดีๆไว้ที่เราฮะอ่าแล้วเวลามันมาเก็บจะได้ไม่มีจะได้ ช่วย <coughs> ย่นย่นการย่นย่นนี่ไปฮะ ย่นศัตรูไป นะในนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งก็ยังดี เลิกฟาร์มครับผมจังหวะนี้เราต้องรีบหาคน แล้วก็ฆ่าตอนนี้ player เหลือสิบห้า player แล้วผมพี่เล่นสาย Assassin นะฮะ Assassin นี่ต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ดูกันแล้วนี่ว่าเออคงจะรู้แล้วเอาด้านบนเกิดการปะทะเลาะกันฮะ โอเคทะเลาะกันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเคลียร์ให้เดี๋ยวพี่ไปทะเลาะด้วยคนหนึ่งหนึ่ง รู้สึกจะอยู่ด้านบนนะพี่ไม่มีนี่ว่ะอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร compass ไม่มีอ่ะ ทำใจอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอเค โอ้โหตรงนู้นตัวหนึ่งว่ะ โอ้โหตรงนู้นตัวนึงตัวนู้นตัวนึง ไปไหนวะ ไม่มีเนาะ โอเค โอเคโอ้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  เอาเหรอเอาเหรอ อือหือ โอเค เยี่ยม ร้อยกว่า เดี๋ยวร้อยกว่าเดี๋ยวขอฮิวก่อน อ่าดาบเรามีแล้วชุดมีแล้วดาบเลยโอเคเยี่ยมเก็บของไป compass ไก่เอาไก่มา โอเค compass อยู่ โอ้โหร้อยกว่าเลยเหรอ นี่กูต้องไปฆ่า <laughs> พี่ต้องไปฆ่ามันจริงๆใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวร้อยร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบโอเคไอไอ รีอะไรรีวีเนี่ยรีวีแปดเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน รีวีแปดอยู่ไหนเอ่ย เออรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้วะ บ้านหลังนี้ชัวร์ บ้านหลังนี้ชัวร์ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวเอาตัวต่อไปก่อนเดี๋ยวมันต้องมีมีคนที่เข้ามาในนี้ฮะ พี่ว่ามันอันตรายไปนะ ไอ้นี่มันเพิ่งเล่นหรือไงวะ โอเค เราเคลียร์ของให้เรียบร้อยก่อน มีนะ คือได้ของปุ๊บเราเชิดเลยฮะเราเชิดเลย เดี๋ยวดูก่อนมีใครมาหรือเปล่า คงไม่มีนะ ดูดิ แปดสิบกว่าโอเคคงไม่เป็นไร โอเคให้ของกากๆไปแล้วกัน ชิฮูยูฮูเย่เย่ บิ๊กซี่ลาลาโอเคเยี่ยมเลยฮะตอนนี้เราได้ของมาที่ อะไรใครวินไม่มีทางกูเนี่ยวินไม่ต้องห่วง ไปไหนวะเฮ้ยมาเปล่ามาเปล่า มาเปล่า มาเปล่า มาเปล่ามาเปล่า ดูก่อนดูก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้ดูก่อน ร้อยเอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มันรู้สึกมึงเดินไปไกลจังวะ กูก็รอดักฆ่าไปเหอะไปเนย เฮ้ยเก้าสิบว่ะ เก้าสิบว่ะเฮ้ยเจ็ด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 ไหน มันไปไหนวะ ไอ้สอง โอเคเดี๋ยวเราลงไปเคลียร์มันดีกว่าไหม อะไรอะไรอะไร อะไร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 แม่หนุ่ม พ่อหนุ่มเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน มันแม่งู ขึ้นด้านบนนะจังหวะนี้ เยี่ยมเลยได้พายมาอันหนึ่ง โอ้คุ้มค่ามาก รู้สึกหมวกจะไม่นี่เท่าไหร่โอเคพอได้พอได้ น่าจะไหวนะครับอืมด้านล่างมีตัวหนึ่งเว้ย โอ้โอ โอ้โอ รู้สึกว่ามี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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีกูอีก โอ้ยเยี่ยม โอเค รูทของ รูทของ ชุดโอ้หมวกโอ้ สุดยอด ตัวกูเทพแล้ว สุดยอดไปเลยครับผมตอนนี้เรา ตัวนายตัวเรานี่น่าจะเทพแล้วนะครัช หรือเปล่าน่าจะเทพแล้วแหละพี่คิดว่าเพราะว่า ดาบเรานะเป็นเหล็กนะอ้าวทะเลาะกันฝั่งนู้นใช้อะไรฆ่าวะ Golden Sword โอ้ shit โอ้ crap น่าจะได้ฮะจังหวะนี้เราน่าจะฆ่าได้ครับผม ตรงนี้จังหวะนี้อยู่ไหนโอ้โหอยู่นู่นเลยวะ อย่านะอย่านะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยอุ้ยแม่งเดดแมทด้วยเช็ดเคมึงใจกล้ามาก สองตัวเหรอวะ จะลงไปฆ่าดีไหมวะ โอ้ไม่น่าไม่จะคุ้มหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ตรงวันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะผม โอเคไปดูตรงนู้นซิว่ามีที่ enchant ไหมเราจะ enchant ดาบเพราะผมเพราะว่าดาบเรา ต้องแรงไว้ก่อนนะวันนี้ อืมมีไหม โอ้ห้าสิบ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  หกสิบเดี๋ยวห้าสามโอเค ไหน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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ห้าสิบกว่าเดี๋ยวอยู่ไหนวะ ผมเจอแล้ว ผมเจอเหยื่อแล้ว โอ้ย เกือบแล้วมึงเอ้ย โอเคจังหวะนี้เราให้พวกมันตีกันไปก่อนนะ โอ้ no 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 dude dude no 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 ไม่เอาไม่เอาจังหวะนี้เราไม่เอา yeah โอ้โอ้ โอ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ยอะไรอะไรโอเค สองตัวแล้วอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไหน G G O L O L O L O Solo ป้องกันกุญแจผีนั่นมัน เอาดิ อ้าลอย Yes I'm win โอ้ยชนะว่ะ เรียบร้อย อืมเก้าคิวนะผมก็ต้องขอบคุณน้องๆนะที่เข้ามารับชมนะผมใครชอบก็กดกดไลค์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปกดไลค์ Fanpage ด้วยแล้วกัน โอเคไปเจอกันคลิปหน้าครัชสวัสดีครับผม